ไม่นะยังเหมือนเดิม
มีการได้ไปเจอไปอะไรกันบ่อยขึ้นไหมคะช่วงนี้
โอ๊ยไม่ได้เจอพี่ผานานมากแล้วค่ะเป็นเดือนแล้ว
เหมือนเดิมนี่คือคุณพ่อยังห่วงเหมือนเดิม
คุณพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเหมือนเดิมแล้วก็ยังไม่ได้แบบเจอกันเลยค่ะ
อย่างล่าสุดมีข่าวแซวว่าเราไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2ได้แล้วโดยแบบไม่ต้องผ่านคุณแม่
ไม่มีเลยค่ะไม่เจอกันนานมากแล้ว
แต่ข่าวว่าไปช้อปปิ้งกันสองคนกระหนุงกระหนิงเลยนะ
ช็อปปิงคงไม่มีแต่ถ้าแบบมาเดินห้างกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่า น่าจะนานมากแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักแล้วค่ะ
ส่วนตัวเราเห็นข่าวนี้หรือยัง
ยังไม่เห็นค่ะ
จะมีอธิบายคุณพ่อฟังไหมมิ้น
อ๋อคุณพ่อไม่คงไม่ถามอะไรเพราะว่าคุณพ่อเขารู้อยู่แล้วว่าวันไหนเราทำอะไรไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะบอกท่านตลอด
ค่ะอย่างคุณแม่เห็นว่าไปไหนไปด้วยตลอดอะไรอย่างงี้คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่เขาก็เฉยๆเขาก็ยังอยากให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนค่อยๆศึกษากันเพราะว่าเราก็ยังเด็กแล้วก็ทำงานด้วยช่วงนี้ก็ต้อง ทำงานหนักขึ้นค่ะทำบ้านด้วย
กับตัวภูผาเองเขาเริ่มโอเคขึ้นหรือยังมิ้นกับการที่คุณพ่อแบบ say no ตลอดอะไรเงี้ย
เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เราสัมผัสได้ไหมว่าเฮ้ยเขาเครียดหรือเปล่าคิดหรือเปล่า
ไม่
ในฐานะที่เป็นคนกลางแบบต้องสานต่ออะไรให้หน่อยไหมอะไรเงี้ย
ไม่นะคะเราก็ปล่อยตามปกติค่ะ
อย่างตอนนี้คือไม่ค่อยได้เจอกันเลยใช่เปล่าคู่เรา
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้จะมีไหมแบบนัดไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีเลย <chuckles> ยังไม่มีนัดเพราะว่าเดือนนี้ก็ทำงานทุกวันน่ะค่ะ
ตัวเราเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรา
จะแบบว่ากลายเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างงี้
เออไม่นะคะก็คงแบบ ก็ต่างคนก็ต่างทำงาน
อย่างตอนนี้เหมือนแบบทางพี่แอฟก็กำลังแบบท้องจะมีนัดแบบไปเยี่ยมพี่แอฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังอะค่ะพี่เขายังท้องอ่อนๆอยู่ด้วยก็ ยังไม่ได้คุยกับพี่แอฟหรือว่ายังไม่ได้คุยกับทางเขาเลยเรื่องนี้
ยังไม่มีคิวขึ้นไปใช่ไหม
ก็คือเราก็ทำงานเนาะ
อย่างช่วงนี้เห็นพี่แอฟแบบว่ายังไม่พร้อมตอบกับสื่ออะไรอย่างนี้เราในฐานะคนสนิทมีอะไรจะฝากบอกไหม
จริงๆเรื่องที่มิ้นรู้ก็รู้พร้อมๆกับทุกคน ไม่ได้แบบยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพี่แอฟเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำค่ะ